ว่าเข้าไปแล้วก็
อืม
ยึดได้ก็อยู่ไม่ได้ เพราะว่ามัน เจอโดนปืนใหญ่
อ๋อ ค่ะ
กระหน่ำมาที่ฐานก็พากันถอยร่นออกมา
อา
ก็มาตั้งหลักกันใหม่ ตั้งลำกันใหม่ว่าจะหาแนวทางไหนที่จะยึด เนิน 500นี้ให้ได้
อืม อืม
สมัยนั้นก็ มีทหารหลักทหารปืนใหญ่ทหารพราน คือหน่วยหลักเลยคือทหารพรานที่ค่ายปักธงชัยทหารพรานจู่โจมเนี่ยที่จะเป็น แนวหน้า
ค่ะ
ครับ
อืม
ก็ได้ไปรู้จักนายดุลบุญธรรมเจริญพลเอกสนธยาศรีเจริญเนี่ย
อืม ค่ะอ๋อ
ท่านก็จะเป็นรุ่นน้องรุ่นพี่ไล่กันมาจะฝากฝังกันมาพวกมึงต้องดูแล
อืม
อดีตทหารพรานนะ
ค่ะ
ดูแลสิทธิมันนะ
อา
เพราะสมัยก่อนเนี่ย การว่าเป็นทหารพรานเนี่ยเงินเดือนแค่900
อืม ค่ะ
ไม่รู้สิทธิ
อืม
บางคนบาดเจ็บจากสนามชายแดนก็กลับไปอยู่บ้านกลัวเขาปลดพิการแล้วกลัวไปสมัครงานที่ไหนกลัวเขาไม่รับ
ค่ะ
แล้วก็หนีออกจากค่ายหนีออกจากหน่วยกลับไปอยู่บ้าน
อืมค่ะ
เนี่ยพอหลังๆมานี่มันมีคณะรัฐมน